วันนี้พาคนเชียงใหม่พี่น้อยคอรักเนี่ยไปร้านกาแฟในเชียงใหม่ครับ ออกไปถึงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ และจะไปร้านไหนครับพี่น้องน้อยครับร้านไหนครับ
แอร์ไดมอนด์แอนด์โฮเน็ตอันนี้คือน้องแคลิฟอร์เนีย
แอร์ไดมอนด์แอนด์โฮเน็ตอันนี้คือน้องแคลิฟอร์เนีย
เราจะไปร้านกาแฟนะครับ Air Diamond Hotel Cafe and Hotel Air Diamond Cafe and Hotel นะครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกท่านครับวันนี้รายการสำหรับวันหยุดเทรดเดอร์วันอาทิตย์วันนี้นะครับ รายการโค้ชซายน์พาทัวร์ครับ วันนี้โค้ชซายจะพาแขก VIP ที่นั่งข้างๆโค้ชเนี่ยครับนะชื่อพี่เลยนะครับ
นกน้อยคอยรักแท้
นกน้อยคอยรักแท้
君の虜になってしまえばきっと。
วันนี้พาคนเชียงใหม่พี่น้อยคอรักเนี่ยไปร้านกาแฟในเชียงใหม่ครับ ออกไปถึงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ 40-50 กิโลไปไกลเลยครับ และจะไปร้านไหนครับพี่น้องน้อยครับร้านไหนครับ
แอร์ไดมอนด์แอนด์โฮเน็ตอันนี้คือน้องแคลิฟอร์เนีย
หลังจากคัดมา 3 รอบนะครับรอบที่ 4 ก็ยังผิดอยู่นะครับเนี่ยเราจะไปร้านกาแฟนะครับ Air Diamond Hotel Cafe and Hotel Air Diamond Cafe and Hotel นะครับ ซึ่งแน่นอนครับจะอยู่บนข้างทางเลยครับขับไปเราจะสังเกตได้ว่าตรง3แยกชัดเจนนะครับที่แม่แตงมีเครื่องบินลำใหญ่ๆจอดของจริงเครื่องบินจริงๆนะครับจอดและเป็นร้านกาแฟและเป็น hotel บนเครื่องบินเลยนะครับโค้ชเองก็ยังไม่เคยไปแล้วก็พี่น้อยก็ไม่เคยไปเราจะไปครั้งแรกด้วยกันวันนี้ แล้วไหนๆเราก็ไปแล้วที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนเยอะมากมายครับอ่อยโฮมสเตย์เอ่ยบรรยากาศสวยงามที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ร้านกาแฟชิลๆชิคๆอีกเพียบเลย นะครับ อันนี้โชเฟอร์เรา เพื่อนเอฟนะครับขับอยู่นะครับ อันนี้อีกท่านหนึ่งครับเอฟครับหันหน้ามาครับนี่เอฟนราศักดิ์นะครับตอนนี้นะครับถือว่าคนนี้เนี่ยถ้าถามเรื่องร้านกาแฟแล้วหลงเนี่ยต้องถามคนนี้นะครับ ไปร้านกาแฟไหนไม่หลงบ้างนะครับ ถามคนนี้นะครับเนาะอยู่เชียงใหม่นะครับ เอาละครับเรากำลังจะออกเดินทางกันไปนะครับ ตอนนี้โชเฟอร์เราเนี่ยขับช้าๆประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อไหร่จะถึง <laughs> ข้าวยังไม่ทานกันเดี๋ยวเราจะแวะทานข้าวข้างทางด้วยนะครับ แล้วก็จะไปถึงประมาณคาดว่าวันชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึงละนะครับแล้วเราจะถ่ายทอดให้ทุกคนดูอีกทีครับ ไปกันเลย ทะแดมนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับพี่น้องครับโค้ชซายพาทุกท่านมาถึงร้านกาแฟ Air Diamond Cafe แล้วนะครับ พร้อมกับเครื่องบินลำนี้ครับผม นะสุดยอดไหมครับ นี่สวยไหมสวยไหมมาดูพาดู <laughs> นี่ไง นะครับแอร์ไดมอนด์ นะครับเชียงใหม่นะครับใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันใช่ไหมเนี่ยร้านกาแฟบนเครื่องบิน
ร้านกาแฟบนเครื่องบิน ร้านกาแฟบนเครื่องบิน
เราจะสังเกตได้ว่าตรงสามแยกชัดเจนนะครับที่แม่แตงมีเครื่องบินลำใหญ่ๆจอดของจริงเครื่องบินจริงๆนะครับจอดและเป็นร้านกาแฟและเป็น hotel บนเครื่องบินเลยนะครับ ใช่เปล่าไม่ใช่ครับมาหมุนทางนี้มานี่นี่นี่ครับคันนี้ตรงคันนี้นี่ ที่จอดอยู่นี่เห็นไหม นั่นไงคันนี้ไง โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านนะครับ ไปชมด้านในกันนะฮะในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขาให้ซื้อตั๋วค่าเข้า120 บาทนะครับแล้วก็เอาไปแลกฟรีเครื่องดื่มนะครับ มูลค่า120 บาทนะครับก็ไม่ได้เป็นค่าเข้าอย่างเดียวครับก็คือไปแลก เครื่องดื่มข้างในได้เลยนะครับนะก็มีราคาเด็กราคาผู้ใหญ่ไหมครับหรือว่าราคาเดียวหมด
ไม่ครับ ถ้าเด็กต่ำกว่า 120 ก็ฟรีครับ
อ่าฮะโอเคนะครับ
เด็กต่ำกว่า 120 ก็ฟรี
ถ้าเด็กต่ำกว่าสูงต่ำกว่า120 เซนติเมตรใช่ไหมครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
เชิญเช็คอินได้ที่ห้องถัดไปเลยครับ
อ่าฮะเช็คอินก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ไปเช็คอินต่อตรงนี้นะครับ นี่ครับมาจุดเช็คอินแล้วนะครับนี่
รับเครื่องดื่มหรือว่าเป็น snack box ดีคะ
เอาละครับต้องสั่งตรงนี้แหละครับหรือว่าไงครับ
ค่ะสั่งตรงนี้รับข้างบนเครื่อง
อ๋อสั่งเลยแล้วคุณบนเครื่องนะครับเอาอะไรดีครับเขามีหลายเมนูมากเลยนะครับนะ
สำหรับผมนะครับ เดี๋ยวขอดูกันนะครับ โอ้โห น่ากินไปหมดเลยอ่ะ เอาชานมดีกว่าพี่นะ เอาชานมอะไรนะ เนี่ย นมสด brown sugar bubble นะครับ นมสด brown sugar bubble นะครับ รับบนเครื่อง แต่ถ้าเราสั่งอะไรเพิ่มเติมสั่งได้ใช่ไหมครับ สั่งได้บนเครื่องนะ โอเค เช็คอินครับพี่ อินนะ
เช็คอินเสร็จแล้วครับเรียบร้อยก็คือว่าพูดง่ายๆเช็คอินคือเอาตั๋วเนี่ย120 บาทมาเลือกสินค้ามาเลือกเครื่องดื่มนะครับ ได้หมดแล้วก็ไปแลกโอนเครื่องนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็จะ เลือกซื้อเพิ่มเติมก็จ่ายเองบนเครื่องเลย นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องนี้ครับนะ เป็นเครื่อง A330 นั่นแหละนะครับ A330 เอาละครับเดี๋ยวเราไป ดูอีกมุมหนึ่งครับที่ชมวิวเครื่องบินลำนี้ให้ชัดให้เต็มๆก็แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวตามมานะครับผม ท่านเรามาถึงตรงนี้กันแล้วครับพี่น้องครับตรงนี้คือนะครับจุดชมวิวแล้วกันนะครับเรียกว่าจุดชมวิวของเครื่องบินลำนี้ครับ A330 ครับ Air Diamond Cafe นะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ความสวยงามของเขานะครับ
วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดนะก็มีคนหลายลูกค้าเยอะนะครับ ก็มี จูงลูกจูงหลานมานะครับ แล้วก็มันอยู่ติดสี่แยกเลยครับตรงนี้นะมุมนี้คืออยู่ติดสี่แยกเลยไหมครับตรงนี้นะ เห็นไหมตรงนี้ครับโอเคนะครับเป็นสี่แยกไฟแดงเลยนะ เป็นสี่แยกไฟแดงเลย เห็นชัดเจนนะครับ มาจากสายเชียงใหม่ พุ่งไปยังอำเภอเชียงดาวฝางแม่อายทางนี้นะครับเนาะเอาละครับได้ชมบรรยากาศเห็นไหมพามาดูแล้วเดี๋ยวเราจะ
นะเช็คอินเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันต่อเลย ไปดูบรรยากาศข้างในว่ามันขายอะไรบ้างครับนะเดี๋ยวโค้ชเองก็จะซื้อ เพิ่มเติมอีกข้างในอีกจะเลือกซื้อลองชิมดูนะครับมาถึงที่แล้วต้องชิมต้องได้ลองนะครับโอเคนะครับนี่ครับเครื่องบินนะครับ A330 ครับนะ Diamond Air นะครับ Cafe and Hotel นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
ค่ะมากี่ท่านคะ
มาห้าครับแต่ว่าเอาทีละคนครับ
นมสด brown sugar นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวรอเครื่องดังมารับเครื่องดื่มนะคะ
เราเครื่องดังมารับเครื่องดื่มด้วยนะครับนะ
ขอบคุณค่ะ
เรามาเอาตั๋วเนี่ยมาแลก เครื่องดื่มที่นี่นะครับแล้วเราไปหาที่นั่งได้เลยใช่ไหมแล้วก็มารับที่ ก็บรรยากาศ feeling บนเครื่องบินของแท้แหละนะครับ เพียงแค่ไม่ได้ไป landing ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอตัวนี้ดัง โอเค เราก็มาถึง สถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ M1 <laughs> รับไปหน่อย นะอันนี้สจวตใช่ไหมสจวตเอ็มใช่ไหม <laughs> สจวตเอ็ม สจวตเอ็มใส่หลอดให้ด้วยใส่หลอดให้หน่อย นะ อันนี้คือเขาสั่งแบบอะไรนะเขาเรียกว่ามีชานม ชาไข่มุกเนาะชามุกชาไข่มุก
น่ากินมากนะครับพี่น้องแต่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสก่อนกินต้องเปิดแมสเดี๋ยวแล้ว เขาให้เราใส่แมสเราจะแดกไงวะ ใส่แมสจะแดกยังไงวะเนี่ย นะอ่ะกินโชว์ก่อนกินโชว์ก่อน นี่นะครับเมนูโค้ดครับนะ bubble อะไรสักอย่างนะชานม นมสด bubble นะฮะ กินนม สุดยอดอร่อยอร่อยอร่อยตรงมุ้งนี่แหละ
ในบรรยากาศนะครับ นะครับก็วันนี้โค้ชได้พาทุกคนมาเยี่ยมชมนะครับมาเที่ยวร้านนะครับชื่อว่าร้าน อะไรวะลืมชื่อไปแล้ว <laughs> Air Diamond นะ Air Diamond Cafe เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวคอยติดตามชมกัน ตอนนี้เรามาที่อีกร้านร้านหนึ่งครับชื่อว่าปางเปาบีชนะครับนั่นนะครับปางเปาบีชนะครับเป็นหน้าร้านเลยนะครับเราจะมาดูบรรยากาศ ชิลๆนะครับให้สมกับคำว่าบีชนะครับคือนะครับ ชายทะเลนะหาดทรายชายทะเลนั่นเองนะครับนะฮะโอเคนะเอาเนี่ยดูทีนึงนี่ ปางเปาบีชนะครับโอเคเราจะเดินไปตรงนู้นกันนะครับนู่นไกลเลยนะครับเนาะตามมาครับ จ่ายค่าบำรุงสถานที่คนละ20 บาทนะครับผม
แล้วอันนี้คือได้คนละใบเหรอครับเป็นไง
อันไหนคะ อันนี้เราขายค่ะ
เอาเหรอ
นะครับเราจ่ายค่าบำรุงสถานที่พี่นกอ่ะจ่ายให้หน่อย อันนี้คือมีค่าเข้า20 บาทค่าบำรุงสถานที่แล้วกันนะครับเนาะ โอเค อันนี้จะเป็นสถานที่เก็บตัวมิสแกนอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ไหมอันนี้นะครับนี่เห็นไหม
หมดแล้วเหรอ
นางสาวไทยเหรอ นางสาวไทยหรือฮะ
เอากลับตั้งแต่ปีแล้วละ
เป็นรายการอะไรครับนางสาวไทยหรือมิสแกน
นางสาวไทยค่ะ
อ๋อนางสาวไทยนะครับนี่เป็นสถานที่เขาเรียกว่าทำกิจกรรมของนางสาวไทยเมื่อปีก่อนนะครับนะ โอเคนะครับ บรรยากาศข้างในครับมาดูครับ โอเคนะครับให้ดูทางซ้ายมือนะนี่ครับ นู่นนะครับมาบรรยากาศ นะครับเราไปดูกันดีครับมันมีโอ้โหกว้างมากครับพี่น้องนะมีทั้งซุ้มแบบธรรมชาติตรงนู้นมีซุ้ม เห็นไหม มีซุ้ม อันนี้มีอะไร มีน้องแกะด้วยนะไปดูน้องแกะหน่อย มีเลี้ยงแกะด้วย นะฮะ น้องแกะให้นมน้องแกะได้ด้วยนะครับแต่เรายังไม่ให้นะ นี่ครับมา น้องแกะเขากำลังนี่อยู่ นี่ครับ ตอนที่มันเป็นบีชอยู่ไหนส่วนของบีช
ทางนู้น
เหรอเหรอ นี่ครับ แผนที่ครับ อารมณ์ว่าอารมณ์ว่าอยู่แบบอะไรวนอุทยานแห่งชาตินะครับนะ
ใช่ครับ
ตอนอย่างนี้เลยครับแผนที่เยอะเลยนะครับโอเคนะนี่เดี๋ยวเราตามทางนี้ไป เราเดินตามทางนี้ไปนะ ผ่านทุ่งนา มีเพื่อนเอ็ม2ตัวด้วยมาต้อนรับ <laughs> เพื่อนเอ็ม2ตัวมาต้อนรับ มีเพื่อนมาต้อนรับเนี่ยนะ นี่เพื่อนนะ อย่าควิดหนู อย่าควิดหนูอย่าควิดหนูนี่เพื่อนเรา มาต้อนรับด้วยนะ โอเคไปต่อ
That falls apart so he can play Prince Charming. If that's the kind of girl he wants, then he will die. They say be little bitch
เอ็มจังหวัดนี้ดีเลยเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ หาดทรายโล่งเลยไม่มีคน <laughs> โล่งไม่มีคนเลยหาดทรายนะมา
จะร้อนเลย
มันก็จะร้อนๆนะนี่เรามาเย็นนั่นเนี่ย นี่ครับ เรามาดูส่วนของที่เป็นบีชนะครับอ่ะ ฮะ นะครับส่วนที่เป็นบีชตรงนี้นะครับเราพาไปดูนะครับ นี่ เคยเห็นนะครับที่เขาเช็คอินกันนะตรงเนี้ยนะ ถ่ายกัน อารมณ์แบบพัทยา
อารมณ์แบบพัทยา
โอเคนะครับพี่น้องนะครับถือว่าพาเยี่ยมชมนะครับร้านที่2ของวันนี้นะครับนะปางเปาบีชนะครับอยู่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวโค้ชถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในร้านต่อไปดูซิว่าโค้ชจะพาไปเที่ยวไหนอีกนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับตอนนี้โค้ชซายอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรง ติดถนนใหญ่นะครับแต่อาจจะเข้ามาโซนข้างในหน่อยนะครับมาร้านหนึ่งที่ชื่อเท่มากนะครับเหมาะกับโค้ชมากเลยชื่อว่าร้านแดนเทวดานะครับมานี่
แดนเทวดา
ร้านแดนเทวดา ตรงนี้นะครับโอเคเราจะเข้าไปในร้านกันแล้วตอนนี้นะครับนะ
มายามเย็นเลยทีเดียวนะครับนะ มานะครับสวยงามครับด้วยต้นไม้ที่แบบว่าเป็นต้นไม้ที่เขาเอามาปลูกนะครับแต่ว่ามันใหญ่แบบอลังการมาก ดูบรรยากาศตรงนี้กันทางเข้าก่อน ต้นไม้แบบอลังการมากๆเลยนะครับเข้ามาแล้วปุ๊บก็จะมาถึงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับนะแดนเทวดา
เราก็ต้องมาเสียค่าเข้าชมนะครับนะมีค่าเข้าชมอีก80 บาทนะครับ นะเดี๋ยวสักครู่นะครับรอมาอีก3คนเนาะแป๊บนึงนะครับ นะค่าเข้าชมเสร็จแล้วเราก็เข้าข้างใน นะครับบรรยากาศอันนี้คือที่นั่งรอ เราแอบส่องข้างในก่อนนะครับมา แอบส่อง นะครับ โอ้โหมีคำนิยามของแดนเทวดาตรงนี้ด้วยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลสองตาเป็นไฉน
บุคคลบางคนในโลกนี้มีในตาเป็นเหตุได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้นะครับทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นทั้งมีในตาเป็นเครื่องรู้ธรรมทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลรู้ธรรมที่ มีโทษและไม่มีโทษรู้ธรรมที่เลวและประณีตรู้ธรรมที่มีส่วนเปรียบด้วยธรรมฝ่ายดำและฝ่ายขาวก่อนดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
นี่เรียกว่าสองตาคนสองตานะครับโอเค ที่มาคนสองตานะครับนี่นะครับบรรยากาศข้างในก็จะแอบส่องข้างในก่อนนะแอบส่องก่อนนะ เห็นไหม มีที่นั่งเล่นอะไรเพียบเลยเข้ามาแล้วเหรอ <laughs> จ่ายตังค์กันดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับตามมาครับผม เราจะพาทุกคนเข้าถ้ำตรงนี้กันนะครับมา ตามมานะครับ นี่นะครับโอเคนะครับบรรยากาศเห็นไหมโอ้โหประกอบด้วยไอ้น้ำ สวยงาม ออกมาข้างนอกแล้วนะ
บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศ สวยงามนะครับของถ้ำดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน นี่ครับ ตรงนี้ นะเดี๋ยวอ้อมทางนี้เลย นะครับมันออกมาข้างนอกได้ทะลุมาเลยนะ นี่เลยนะครับ ออกมาข้างนอกได้ และเดินไปโซนได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินเลยนะ
บรรยากาศ เดินมาทางนี้อันนี้มีทางเดินเข้าละ ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านนะครับ อันนั้นมีที่เลี้ยงอะไรเนี่ยดูดิ เลี้ยงอะไรเลี้ยงแพะเลี้ยงแพะเหรอ โอ้โหเขาเลี้ยงกันอยู่ไปดูหน่อยครับไปดูหน่อย พาทัวร์พาอะไร โอเค อันนี้ตัวอะไรครับนี่ แพะนะครับแพะอีกแล้วนะครับเราจะเจอแพะอีกแล้วนี่3ตัว
มินิแพะครับผม
มินิแพะแพะเล็กนะ น่ารักเลยนะเนี่ยโอ้โห น่าไปเลี้ยงเนาะ ในไทยมีขายไหมพี่
มีครับสั่ง
นี่ สั่งได้นะ
มาจากกรุงเทพครับผม
อ๋อมีขายด้วยโอ้โคตรว่าน่ารักนะ ร้องก็น่ารักเธอ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะ แพะเล็กแพะเล็ก แม่แม่ นี่ครับแพะเล็ก เดี๋ยวให้ดู นั่นร้องละร้องใหญ่เลย อยู่ไหน อยู่ไหนเดี๋ยวนะนู่น มุมนู้น นะครับมุมนู้นนะแพะ ร้องใหญ่เลย ร้องไห้หาพ่อเธอเอาไม่ใช่หาแม่ไม่หาพ่อ
ร้องไห้หาพ่อเธอเอาไม่ใช่หาแม่ไม่หาพ่อ
ต้อง มาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดิน ตรงนี้กันนะครับ โอ้โหทางเดินไกลมาก แต่ก็ดีนะรู้สึกชอบมากเลยนะตรงเนี้ย นะบรรยากาศดีครับอยู่ในตัวเมือง ตัวเมืองอำเภอแม่แตงนี่เองไม่ไกลมาก ติดถนนแต่เป็นซอยในหมู่บ้านนะซอยถนนในหมู่บ้านแล้วกันถนนไม่ใช่ถนนใหญ่แต่เป็นถนนเล็กถนนแยกในหมู่บ้าน เอาละครับ มาถึงจุดตรงนี้ละที่เราเริ่มต้นกัน
ตอนแรกเมื่อกี้มีร้านกาแฟตรงนี้ร้านหนึ่งมี2ร้านร้านกาแฟที่2ร้านเดี๋ยวเราไปเช็คอินร้านกาแฟร้าน นะ เรียบร้อย เดินมาถามว่าเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่นะไม่ใช่ไม่เหนื่อย
เอาละครับวันนี้เราพาชม ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่3แล้วนะครับโค้ชซายน์พาทัวร์ นะครับวันอาทิตย์นะครับวันหยุดเทรดเดอร์ร้านนี้ชื่อว่าร้านแดนเทวดา เช็คอินที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราไปมา3ร้านแล้วนะโอเคเดี๋ยวอัปเดตถ้ามีร้านต่อไปอะไรจะอัปเดตเพิ่มเติมอีกนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับโอเคครับ เราส่งท้ายด้วยร้านเอลลี่คาเฟ่ครับอยู่บรรยากาศติดริมแม่น้ำนะครับตรงนี้แล้วเรามีกิจกรรมพิเศษครับเห็นข้างหลังไหมเห็นอันนั้นนั่นอะไรเอามาใกล้ๆสิใกล้ๆนี่ครับนะเขาเรียกว่านี้แจกกล้วยครับโค้ชซายน์แจกกล้วยครับ นะครับ จะลงสสพรรคไหนดี
แต่ลงสสพรรคไหนดี
มีการแจกกล้วยด้วยครับมา เรามีสัตว์เลี้ยงน่ารักอยู่ข้างล่างนะครับตัวหนึ่งครับให้ดูแวบๆกันครับ ทะแดม ทะแดมเห็นไหมเห็นไหมแวบๆโอเคมันจะลงไปไหมเขาบอกมันจะ โอ้โหแกว่งเท้ารอแล้วครับกระทืบ <laughs> รอกระทืบคุณเอ็มแล้วครับนะ ต้องไหว้สาก่อนหรือเปล่าครับให้ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหตาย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  เอ็มมาเอ็มมาฝั่งนี้เอ็มมาฝั่งนี้เอ็มมาฝั่งนี้
เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าไหม ไปเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าไหม
โอ้โหอุ้ยตายตาย มันก็น่ากล้องนี้แหละ ให้ยังไงครับเนี่ยให้ทั้งถาดเลยใช่ไหม
ให้เป็นอันเลยครับ
ทีละอัน ให้ทีละอันนะครับให้ โอ้เดี๋ยวน้องโมโหน้องโมโหน้อง
โอ้โหไปไปไปหนึ่งละโอ้โหเร็วมาก ความไวในการกินสอง โอ้โหไว สาม นะครับ เราถ่ายดีกว่า ยาวเยอะ สี่มาเอ็ม ห้าน้องช้างน่ารักเชียว นะครับกิจกรรมเขาบอกว่าไม่พอกินนะเนี่ยบอกว่า อย่ามือเข้าไปนะอย่ามือโค้ชนะ จะถ่ายรูปไหนก็ไม่ได้นะขอใกล้ๆหน่อย กินเก่ง นะครับกินเก่งโอ๊ยตายตัวกลัวไม่เป็นไรนะ มันหนีบมือ กรุณาอย่าแหวนโค้ชไปนะครับกินไม่ได้ลูกนะ นะโอ้โหตายตายตาย เอาให้หมดเลยใช่ไหม
ดูน้องช้างชื่ออะไรครับชื่อมีชื่อไหม ทองมาทองมาลูกทองมา โอเควันจันทร์นะน้องทองนะทองมากำไรทองมา อ่ะกำไรทองมา อ่ะเอ็มที่เหลือเอ็มให้เล็กละให้ถาดเลย ดินไหม กำไรทองมา น้องทองมานะครับกำลังจะ
กินกล้วยเล็กๆครับนะกล้วยใหญ่ไปแล้ว โอเคเต็มกัน ไปดูใกล้ๆเขาหน่อย
วันนี้กิจกรรมร้าน Early Cafe นะครับอยู่นี่แม่น้ำเลยน้อง
น้ำปิงครับ
แม่น้ำปิง
ครับนี่ตรงนี้ข้างแม่น้ำปิงนะครับเนาะสุดนี่น้องทำไมน้องอะไรครับนี่ น้องตั้มโอ้โหน้องตั้มน้องตั้ม น้องตั้ม ตั้มขอมือ ขอมือตั้ม ไปตั้มตั้มตั้มขอมือโอ้ตั้มหนีตั้มหนี โอเค มาเอาน้องตั้มมาให้ดูหน่อยอุ้มหน่อยหนูอุ้มได้ไหมอุ้มได้ไหมน้องตั้มครับ นี่ชื่อน้องตั้มนะครับนะโอเคนะโอเคมา
อ๋ออันนี้คุณยายครับมาขายกล้วยนะฮะนะครับผม มาอุดหนุนได้ครับนี่บรรยากาศดีทีเดียวเลยนะครับบรรยากาศนะครับร้านอยู่นี่ นี่นะครับ นะอยู่ข้างแม่น้ำปิงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นะครับโอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายครับ ท่านแทมนะครับเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้โค้ช ใช้เวลาวันหยุดวันอาทิตย์นะครับในการที่ไปเที่ยวไปนะครับชิลไปร้านกาแฟวันนี้เก็บร้านกาแฟในเชียงใหม่ได้ทั้งหมด4ร้านด้วยกันนะทั้งหมดอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ต้องขับรถออกจากเชียงรายไป 40-50 กิโลนะครับตอนนี้โค้ชมา standby อยู่ที่ Starbucks Central Face เพื่อทำภารกิจประจำสัปดาห์นะครับก็คือเป็นการไลฟ์นะครับวิเคราะห์กราฟให้กับลูกศิษย์นะครับลูกเพจนะครับโค้ชซายน์Channel กันเป็นสัปดาห์ละ1หนเราเจอกันวันอาทิตย์จะวิเคราะห์ภาพรวมของกราฟทุกคู่นะครับทั้งคู่เงินและคู่ทองด้วยนะครับ
ก็ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะครับเห็นไหมนี่นะครับบรรยากาศการไลฟ์เป็นอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับเห็นไหมลูกศิษย์ลูกหาแบบนี้นะเห็นปะ นี่ก็นะจอกราฟนะครับจอกราฟนี่เป็นจอกราฟอันนี้ก็เป็นจอไลฟ์ที่คนดูนะครับดูคอมเมนต์ดูอะไรนะครับเนี่ย
โอเคนะ เดี๋ยวปิดกล้อง GoPro ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์ต่อนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ โอเคครับ